สี่สองหนึ่งแปด ใช่ สี่สองหนึ่งแปดนะครับ ก็ไปเยี่ยมลุงที่อยู่ในคุกมานะฮะกลับมาพอดี นะครับ อัลสตอมสี่ สี่สองหนึ่งแปดตำนานลุ่มแม่น้ำยมนะฮะด่วนน้ำหกสามสี่ ถ่ายถ่ายหน้าไทยฟู้ดนะครับ ก็อย่าลืมไปโหวตกันนะครับที่ผมตั้งโพสต์ไว้ไปโหวตกันเยอะๆนะครับรถมาก็อาจจะเยอะหน่อยขอถ่ายตรงนี้แหละ นะครับ แม่มาทันพอดีเฉย นะครับนานๆทีจะถ่ายรถสินค้าสักครั้งหนึ่ง นะครับ แม่ ได้เอาเอ่ออัลสตอม สี่สองหนึ่งแปดตำนานลุ่มแม่น้ำยมทางขบวนกลับเข้าแม่น้ำ